อันนี้มาหาปลาตะขาวนะไปลาบกิน จะงุมนะปลาตะขาว
เออบ่แม่นเจ้าก็ต้องเอาทั้ง
จับลูกไม่ให้ถือที่ล่ะเออนั่นน่ะ
นี่
โอ้ย
นี่ สามคน
ลงไปก่อนเลยนะ
ระวังมือเด้ระวัง สบายก็บ่มีเพิ่น
ไป ย่างไปที่ลูก ปล่อยที่ละทิ้ง
ยกซอยจังไหนก็ยกซอยไปนี่
พวกเราเจ้าย่างไปหุ่นเลย ย่างไปหากองหุ่นเลย
เอาลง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 
ปล่อยทิ้ง
พวกเรากอง
เอาก็จับให้บ่ให้มันลากหยา เอา
มันบ่ลงมาเด้แฮง โอ้ย ปล่อยวะ
เอาไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวดูแกก่อน
นู่นไปไล่แล้วไม่ต้องไล่ ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่
มันดื้ออีหลีเอาบักนั่น
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวปลามันนี่ขึ้น ขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นเขาจะ คุมไปทางนั้น
มันดื้ออีหลี
เนี่ยมาเลื้ออันนี้ขึ้นเนี่ย ไม่ต้องคนกลางดึงคนนึง
อู้หอย
เย็ด
อืมอืมนั่น
แต่เราว่า เขาที่หาแล้ว เออนั่นนี่ ตับดึงแล้ว ตับขาดึงแล้ว
อืมอืม อืม
ปลาตะขาวครับ
มันจะออกไปทางเจ้าหมดแล้ว เจ้าบอกให้ก็บอก
มันบ่มีคนมาช่วย
มันต้องคนดึงกลางแล้วเมื่อกี้จับริมสองมันจะ
อุ้ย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  มันบ่มีคนมาช่วยเลย
มันจะออกไปพุ่นแล้วทางหลังเจ้า
อืม วางวางวาง วางลง
ได้ที่กันหมดเลยสิ
เห็นยัง เห็นบ่ ขาวนี่แหละ
กับปลาตะขาวทั้งนั้นแหละ
เออ อุ้ย ตัวใหญ่ดีว่ะ
อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหม
พูดอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไป
สองตัวสองแล้วบ่
ขึ้นไม่น่า
สองตัว
ปลามันชอบอยู่ตามนั้นนะ
โอ้ตัวใหญ่ดีว่ะ
ตัวนี้ก็หล่อเลย
ถุง
พัดเลย
เอาไอ้ถุงมา
นู่นอู้ปลาตะขาวอะ
เออ
ตัวใหญ่งั้นเลย
ไม่แล้วก็งมอย่างนี้เลย ทิ้งมาเลย
ได้หรอ
อู้เนี่ยปลาตะขาวตัวใหญ่นะ นี่ อู้
เชี่ย
นู่น
ไข่เต็มท้องเลยวะ
นู่น เอา ทุบ อุ้ย
ถุงไพ่ก็บ่เอาเนาะไอ้โต๊ะ
ไม่ใช่แค่เชื่อเอาข้างบนจะ
ไพ่
เลยนี่
เก็บไป จะติง
กากินขวย
อ้วนอ้วนลงไปช่วยพ่อเลย
นี่กากิน
ได้ละครับ
ไม่เป็นไรไปเลย
ตัวนี้เป็นยังไง
บ้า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 
ประมาณ
ได้เอ๊ะ อยู่บ่
ค่อยๆลงนะเดี๋ยวเอาเลยทิ้งมาเลย
เอา
ตัวสวยจังเลย
เออตัวใหญ่งั้นเลย
ได้บ่ ไว้
ตัวสวย
เอา ได้ตัวเดียวกันอีก
เบิดแล้วทางนี้
ไม่
ได้แล้ว
จากปวดจะมือ
ได้บ่
รุดแล้ว
โอ้ย
ตัวน้อยหรอก
อ้วนดีวะ ไข่เต็มท้องเต็มท้องเลย
เออ
อยู่ไหน โอ้ยไฟบาดตัวหนึ่งวะ ตัวหน่อยกันว่าจับไปกิน จับข้างมือคน
หลุดซ้ำ
หลุด
เหรอ โอ้
ไม่เอาตัวใหม่ก็ได้เนี่ยเอาตัวนี้ก็ได้
เอาเนี่ยตัว เอาปุ๊บ
ตัวนิ่มสิ
อะไร
รู้เลย
น้ำไหลไปทางนี้นี่หว่า
น้ำลงไปนู่น
ไปใส่หลัง
ตัวนี้ไม่ใช่
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
โอ้ย ท้องมั้ง